สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง mantations กันเช่นเคยนะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปปีใหม่นะเป็นคลิปแรกของปีใหม่เลยก็ขอสวัสดีปีใหม่กันนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวของ RG นะ สเกลหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับ นั่นก็คือ Crossbone Gundam นะครับ ซึ่งผมเคยรีวิวตัวของ Crossbone ไปแล้วเนาะนั่นจะเป็น Crossbone Gundam X ทู เนาะแต่ว่าอันนี้เป็น X วัน นะครับ X ทู จะมีตัวของหอกเพิ่มเติมเข้ามานะ แต่ X วัน น่าจะไม่มีมันมันจะมีตัวของหอกครับ ก็จะเป็นตัวของปกติปกติเลย แต่เป็นตัวของสีขาวแล้วก็มีสีดำกับสีแดงที่ที่เติมเข้ามานะครับ ตัวนี้ผมซื้อในราคา เท่าไหร่วะเป็นนึงคิดก่อนนะ ผมลืมว่าผมนานเกิน ถ้าจำไม่ผิด เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะ พอดีว่าตอนนั้นอยู่ในช่วงของโปรโมชั่นด้วยนะครับ ช่วง สิบเอ็ด หรือ สิบสอง นี่แหละ ผมจำไม่ได้ละ นานละ พอดีผมลืมจริง ราคาผมซื้อจากร้านน่าจะเป็นน่าจะเป็น วี ซี เอ อ่าใช่ วี ซี เอ นะ เออ ราคาปกติจะอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ ครับ ราคาปกติเลยนะ เอ่อ ถ้า ถ้า ถ้าจะตามหาซื้อก็คิดว่าน่าจะยังมีของอยู่แหละ นะ เอ่อ ราคาอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ แปดร้อยหกสิบ หรือไม่ก็ เก้าร้อย คิดว่าราคาจะอยู่ประมาณนี้แหละครับ ก็ลอง ก็ ก็ลองดูได้นะ ลอง ลองประกาศตามหาดูนะ โอเค เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ ขออนุญาตดูด้านข้างกันก่อนเนาะ นี่ครับโครงในของมัน ปากสามารถอ้าได้นะครับ นี่ขา ปืนดาบ อ้อ ตัวนี้ก็แถบผ้าคลุมเหมือนกันนะครับ แถบผ้าคลุมเหมือนกันนะ นึกว่าจะไม่แถมกันแล้ว อันนี้เป็นอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่ง อ่า เป็นด้านหนึ่งเนาะนี่ โอเค ประมาณนี้ โดยโดยรวมมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูด้านในดีกว่าว่าตัวของ Crossbone มีอะไรบ้างนะสำหรับคนที่เคยสำหรับคนที่ไม่เคยเนาะ เป็นตัวหนึ่งที่ผมแนะนำเลยว่าค่อนข้างจะสวยมากๆเลยนะ เป็นตัวนึงที่ผมแนะนำเลยว่ามันสวยจริงๆ ต่อมาถุงแรกครับ ก็จะเป็นตัวของ part เสริม เอ้ยไม่ใช่ part เสริมดิ ก็จะเป็นตัวของชิ้นส่วนด้านในนะครับ ของลำตัวทั้งหมดเลย มีขาแขนต่างๆนะ ตัวของ backpack ด้านหลังไอพ่น นะครับ ท่อไอพ่นอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ทำสีแค่บางชิ้นเท่านั้นนะ ผมจะทำเหมือนตัวตัวของตัวเก่าเลย ต่อมาครับ ก็จะเป็นตัวของแขน อ่า แขน แล้วก็เอว เอวมือต่างๆ นิดๆหน่อยๆนะครับ ตัวของสีขาว ก็จะเป็นตัวของ ตัว หัว เอวต่างๆนะครับ มีปืนด้วยแล้วก็ดาบ รวมๆกันเลย โอเค ต่อมาอีกถุงหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวของ อะไรนะ กล้องลงหน่อยอ่า ก็จะเป็นตัวของขานะครับ เป็นแผงเบิ้ลนะ เป็นแผงเบิ้ลนะครับ มีของหัวไหล่ ขาต่างๆ แล้วก็ตัวของไอยานด้วยนะครับ แล้วก็แขน รวมๆกันเลยนะ เป็นแผงเบิ้ลเนาะ ต่อมา เป็นตัวของสีส้มนะ สีเหลืองสิเนาะ แล้วก็อันนี้อ่าเป็นส่วนของด้านในนะครับ แล้วก็ part ใส แล้วก็ลำตัวที่มันให้มา มันจะเป็นตัวเหมือนกับสีน้ำเงิน น้ำเงิน น้ำเงินม่วงๆนะ แต่เดี๋ยวผมคงทำเป็นสีดำแหละครับ คงไม่เอาสีนี้นะ เพราะผมไม่ชอบเลย นะ ทำเป็นสีดำแหละครับ แล้วก็มีตัวของสีแดง แล้วก็เท่านั้นนะครับ เขาต่างๆ คงไม่ทำสีอันนี้นะ คงปกติ ต่อมาแผงสุดท้ายนะครับ เป็นตัวของผ้าคลุมนั่นเองนะ เดี๋ยวผ้าคลุมผม คิดก่อนว่าผมทำสีอะไรดีผ้าคลุมนะ อาจจะเป็นสี เอ่อ สีบรอนซ์มั้ง นั่งนะครับ มั้งนะเดี๋ยวผมผมต้องคิดก่อน แล้วก็มีตัวของเอฟเฟกต์ แล้วก็มีตัวของสติกเกอร์แปะนะครับ แล้วก็หมดแล้วนะ แล้วก็คู่มือ นี่ คู่มือนะครับ ตัวของ X2 จะไม่มีตรงนี้เนาะ เป็นสติกเกอร์จะไม่มี การแปะคร่าวๆนะครับ ข้ามไปอย่างไวเลย ก็ตัวของดาบกับปืนสามารถรวมร่างเป็นปืนยาวได้นะ แล้วแต่เราเลยนี่ นะครับผม หน้าสุดท้ายก็เป็นเหมือนเดิมครับ เป็นการแปะ decal ต่างๆนะครับ โดยรวมมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตไปประกอบ แล้วก็เดี๋ยวมาดูว่า ต่อมาแล้วมันจะดู perfect อะไรอะไรยังอะไรยังไงไหมนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวยังไงเราดูได้เนาะก็เดี๋ยวผมผมมี decal ต่างหากด้วยแหละ decal จะเหมือนตัวของ X2 เลย แต่ว่าเป็นสีแดงนะครับ เป็นสีแดง นะ เดี๋ยวเราดูว่าต่อมาแล้วมันจะดูแบบสวยเวอร์วังอลังการขนาดไหนนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวนะครับ เดี๋ยวกลับมาครับ โอเคครับผมกลับมาแล้วนะครับ ผมจากเจ้าตัวของ Gundam Crossbone นั่นเองนะ เป็นตัวของ Scale RG นะครับ ก็ได้มาทำการแปะ decal ทำสีอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่างที่ผมทำบอกไปว่าสีที่มันให้มาตอนแรกเป็นสีออกน้ำเงิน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 ดำหน่อยนิดนึง ผมก็เลยทำเป็นสีดำไปเลย แล้วก็ตรงของสีแดงก็ทำเป็นสีแดงให้มันดูแบบสว่างมากยิ่งขึ้นนะ แค่นั้นเองสองสีเท่านั้นเองที่เหลือก็จะเป็นปกติเลยนะครับ ส่วน decal ก็จะเหมือนตัวของ Crossbone X2 นะครับ X2 นะ ก็จะ decal จะเหมือนกันเลย แต่ว่า decal จะต่างกันสีเท่านั้นเองนะครับ ถ้าใครอยากได้ decal แบบนี้ แบบนี้ก็เราไปหาซื้อในทางของ Shopee ก็ได้นะ เยอะแยะเลย นะครับ decal คุณอาจจะหัวสีนิดนึงนะ เพราะว่า แม่งโคตรเยอะเลยครับผมนะ โอเค สำหรับใครไม่รู้เนาะก็อธิบายกันไปละอย่างเนาะตัวของ Crossbone จะมีร่างของยานด้วยนะครับร่างของยานจะอยู่ด้านหลังนะครับ นี่ ร่างนี้ผมขออนุญาตถอดมาดูก่อนเผื่อคนไม่รู้เนาะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ นี่คือยานของมันนะ นี่ ขออนุญาตตัวไปก่อน นี่คือยานของมันนะครับ อ่านี่คือยานมันนะครับ นี่ ตัวนี้จะเป็นอย่างนี้เนาะตัวนี้สามารถเอาลงได้นะครับ นี่ นะครับผม ตรงนี้ก็สามารถบิดยังไงเดีย บิดขึ้นลงได้ครับ บิดซ้ายขวาหมุน ได้นิดๆหน่อยๆนะครับ ขึ้นลงบิดซ้ายขวาได้นะ ตัวของไอพ่นจะสามารถบิดขึ้นลงได้นะครับผม เป็นอิสระเลย มันจะคล้ายเป็นรูปตัว X นะครับผมนะ แต่ไม่ใช่รูปตัว X ทั้งสี่อันจะทำได้เหมือนกันหมดเลยนะครับผม โอเค ต่อมามาดูร่างของ ปืนกันก่อนนะครับ อาวุธ อาวุธจะเป็นปืนนะครับผมนะ ที่สามารถแยกออกมากันได้ แยกออกมาได้นะครับ ซึ่ง แยกออกมาแล้วมันจะเป็นอ่ะ โรดิเจ้า แยกออกมาแล้วมันจะเป็นปืนเหมือนกับปืนโจรสลัดนะครับผมนะ นี่จะเป็นปืนโจรสลัดนะ จะเป็นปืนกระบอกนึงปืนกระบอกเล็กนะ ซึ่งเราเอามาลงกันก็จะเป็นกลายเป็นเป็นปืนกระบอกใหญ่นะครับผมนะ ส่วนอันนี้จะเป็นดาบนะครับผมจะเป็นดาบนะ โดยการหักอันนี้แล้วหมุน เข้าล็อก นะ แล้วก็เอาตัวของ Part Effect มาใส่นะครับ อ่า นี่เห็นไหมกลายเป็น เอ้ย ถือถูกด้านปะวะ เออ ถูกแล้ว ถูกถูกผิดดิ ต้องอย่างนี้เนาะ อ่า อย่างนี้ครับ นี่อย่างนี้ กลายเป็นดาบได้เห็นไหม อ่า เห็นไหม เท่มากเลย นะครับผม แล้วก็จะมีตัวของ Part Effect นะครับผม อันนี้ มันคือโล่นะครับผม ซึ่งเอาเราต้องเอามาติดกับรวมกับนี้นะครับ โดยการเอาด้านแหลมออกเนาะ มันเอาไว้ติดตรงนี้ครับ นี่เห็นไหม ผมขออธิบายลูกเล่นมันก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปอธิบายอย่างอื่นนะ ขออนุญาตมือออกก่อน นี้ แล้วก็เอามาเสียบตรงรูนี้ อ่า นี่เห็นไหม กลายเป็นโล่แล้ว โล่แบบเอฟเฟกต์หน่อยนิดหนึ่ง นะครับผม แล้วก็ตัวของมันจะให้ผ้าคลุมมาเหมือนกับตัวของ X2 เลย ซึ่งผมได้ไปทำตัวผ้าคลุมเป็นสีออกบอลบรอนขาวๆนะครับ นะ ตอนแรกก็ ผมคิดอยู่ว่าตัวสีขาวน่า น่าจะผ้าคลุมสีดำเนาะ แต่เอาด้านผ้าคลุมสีขาว ส่วนตัว X2 ผมตัวสีดำแล้ว ก็ทำผ้าคลุมสีดำ ซึ่งมัน ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งมัน มันต้องกลับกันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ผมก็งงๆอยู่นะ แต่ก็ไม่เป็นไร นี่ตัวของผ้าคลุมเนาะ ผ้าคลุมสีขาว ขาวบอลๆนิดนึง ถือว่าสวยเลย ทำมาได้ไม่แย่เลย นะครับ มาดู ตัวดีกว่าว่ามันขยับขยับอะไรได้บ้างนะครับ ขออนุญาตออกก่อนแล้วกันนะ ตัวของ part หัวเนาะ ขึ้นลงได้ครับ ตรงปากสามารถอ้าได้เห็นไหมอ่า นี่อ้าแล้ว สามารถอ้าได้นะครับผม ขึ้นลงบิดซ้ายขวาได้นะครับ ตัวของแขนสามารถยกได้ในในระดับหนึ่งถือว่าไม่ค่อยเยอะมากนะครับ เพราะว่ามันติด แกนและ แกนมันสุดเท่านี้แหละนะครับผม การหักแขนนั้นก็ สุดแล้วเหมือนกันนะ สุดแล้วเหมือนกัน สุดแล้วเหมือนกันนะครับ ตรงของปลายแขนนะครับ จะสามารถปรับหมุนได้นะครับนี่ จะปรับหมุนได้ในอีกระดับหนึ่งนะ จะปรับหมุนได้ในอีกระดับหนึ่ง นะครับ ตัวของ part effect ที่เมื่อกี้นะ สามารถเอาดึงได้ เพราะมันจะอยู่ตรงด้านหลังของแขนนั่นเองนะ นี่มันจะอยู่ตรงนี้ เห็นเนาะโดยการออกมาแล้วก็หักนี้เข้านะครับ นะ อันนี้นะครับ ขอขยับตัวนิดนึง ผมเมื่อย โอเค ต่อไป จะเป็นตัวของ เอวนะครับ ก็บิดซ้ายขวาได้นะครับ ขึ้นลงได้นิดๆหน่อยๆ ไม่ค่อยเยอะ ไม่ค่อยเยอะนะครับผม ตรงอันนี้ตรงของอะไรเขาเรียกว่าอะไรกระโปรงด้านหน้านะครับ สามารถไปลูกเล่นได้นะครับ ถอดออกมา แล้วเราก็หักตรงนี้ครับสองอันเลยสองด้านเลย ทั้งซ้ายทั้งขวา มันจะกลายเป็นเหมือนกับด้ามจับครับผมนะ เป็นเหมือนกรงเล็บด้านจับนะ เห็นไหม มันเอาไว้ลูกเล่นติดกับอุ้ย อุ้ย โอ้ย ไหนว่า โอเค มันเอาไว้ลูกเล่นกับตัวของโซ่นะครับผม ขออนุญาตหยิบสักครู่หนึ่งนะ อ่ะ ได้แล้ว นี่ เสียบอันนี้เข้าไป แล้วก็เสียบทรงทรงของโล่โซ่เข้าไป นะครับ เอ้ยด้านนี้สิ อ่า แล้วก็เอามาติดตัวของนี่ตรงรูนี้ อ่า นี่เห็นไหม มันก็จะเอฟเฟกต์ประมาณเดียวเอาเอวไปจับตัวจับได้นะครับผม เป็นกันสองฝั่งเลยนะ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับ ด้านหลังก็ไม่ใช่เอฟเฟกต์อะไรนะ ตรงของกระโปรงขยับขึ้นลงได้นะครับ ตัวของขา หัวเข่าก็ขยับได้สุดเลย สุดแกนของมันนะครับ อ่า ตรงของปลายเท้า โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเก็บที่หลัง ตัวของปลายเท้าตรงนี้จะสามารถขยับขึ้นลงได้ แล้วก็ตรงนี้ขยับขึ้นลงได้เช่นเดียวกันนะครับ ปลายเท้าสามารถหักงอได้ค่อนข้างไม่เยอะนะ ดันลงมาไม่ค่อยเยอะครับ แล้วก็ดันขึ้นไปก็ได้อีกในในระดับหนึ่ง ตรงข้างล่างอันนี้ขยับขยับไม่ได้นะครับ ขยับไม่ได้นะ โอเค โดยรวมมีประมาณนี้ครับผมนะ มือที่ให้มาจะมือจะมีทั้งหมดมือสวมอาวุธ ที่สวมอาวุธแบบนี้ แล้วก็มือแบ มือแบนะครับ แล้วก็ตัวของมือคล้ายๆจ้ำจับนะครับ ถือปืนอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มือกำแบบกำสนิทเลยมาให้ด้วยกันสี่แบบเลยนะครับ แล้วก็มีของตัวของปลายเท้าด้วยนะ ผมลืมบอก ตัวของปลายเท้า นี่เห็นไหม มันจะมีช่องอยู่นะ ซึ่งเราสามารถเอามาใส่ร่วมกับตัวของดาบได้นะครับ นี่ เป็นเอฟเฟกต์ดาบอีกทีหนึ่งนะครับผมนะ ซึ่งแล้วแต่เราจัดท่าจัดท่าทางยังไงก็ได้แล้วแต่เราเลย นะครับ โดยรวมมีประมาณนี้ครับ โดยรวมมีประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวบอกข้อดีข้อเสียกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะ ข้อดีของมันผมบอกเลยว่าลูกเล่นค่อนข้างจะเยอะมากๆ แล้วก็รายละเอียดต่างๆ ค่อนข้างจะ perfect มากเลย นะครับ การประกอบไม่ยากไม่เย็นนะครับ ผมประกอบง่ายอยู่แล้วเนาะของ ลุงบันไดนะครับ ผมประกอบง่ายอยู่แล้ว ข้อเสียของมันนะครับ อาจจะมีแค่บางจุดเท่านั้นที่ผมต่อแล้วมันรู้สึกว่า หงุดหงิดไปนิดนึงตัวของ part ของอาวุธ นะครับผมนะ มันมีบางส่วนที่มันค่อนข้างจะหลวมนิดนึงนะ ตรงนี้ค่อนข้างจะหลวมนะครับเห็นไหม อ่ะ ดูละตัวของ X2 มันไม่เป็นครับ แต่ว่าตัวนี้เป็น นะครับ แล้วก็ตัวของปืน มันมันเหมือนกับว่ามันประกอบสนิทแล้วแต่มันอยู่ๆมันก็พอดึงออกมาพร้อมกันมันก็หลุดมาทั้งชิ้นเลยแบบเมื่อกี้ เนี่ยหลุดมาอย่างนี้ตลอดเลย แต่ก็มันไม่ใช่ เชิงว่าข้อเสียแล้วครับ แต่มันก็ข้อเสียนิดๆแต่มันก็ไม่รู้เลย มันเรียกว่าอะไรนะ แต่ก็แค่นี้เองครับผมนะ ที่เหลือปกติทุกอย่างเลยนะครับผม ที่เหลือปกติทุกอย่างเลย ลูกเล่นดี รายละเอียดต่างๆดี ดีหมดทุกอย่างเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ซื้อมาเก็บผมแนะนำให้ซื้อมาเก็บนะ เพราะว่า ค่อนข้างจะสวยมากๆเลย สวยมากๆเลย ทำสีนิดๆหน่อยๆแค่นั้นก็พอครับผมนะ ตัดเส้นสีขาวนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเอง นะครับผม เดี๋ยวจะตัวของ Crossbone นะครับ โอเค ก็โดยรวมมีประมาณนี้นะครับ โดยรวมมีประมาณนี้นะ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมนะ ก็เดี๋ยวตัวต่อไปอาจจะเป็นตัวของ ตัวอะไรไม่รู้ เดี๋ยวต้องรอดูก่อนแล้วกันนะ ว่าเป็นตัวอะไรยังไงรอติดตามแล้วกันเนาะ ก็คลิปนี้ เป็นตัวใหม่ เป็นตัวเริ่มต้นปีใหม่เนาะ ใช่หรือเปล่า ใช่เปล่าวะ เออ น่าใช่ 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 น่าใช่ครับผม เป็นตัวก่อนเริ่มปีใหม่นะครับ เป็นตัวเริ่มปีใหม่เลย ก็ยังไงก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ ก็ถ้าผมพูดผิดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ มีติติงกันได้ครับ หรือไม่ก็ลองแนะนำ Gunpla มาได้เช่นเดียวกันนะ ลองแนะนำ Gunpla มาได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ ช่องผมก็จะมีตัวของคลิปใหม่เกี่ยวกับ Gunpla สาวน้อยอาวุธหรือไม่ก็เบเทนบริวไอปากกาสำเร็จรูปของจีนของบันไดอะไรต่างๆ มาอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่อาจจะช้าหน่อยกว่าคนอื่นนิดๆหน่อยๆบ้างบางทีต้องขออภัยด้วยละกัน ก็คลิปนี้ ขอลาไปก่อน ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกินข้าวกินปลาด้วยล่ะ บ๊ายบายเดี๋ยวช่วงท้ายก็เป็นเหมือนเดิมครับ เป็น action ท่าสองท่าที่ผมจะถ่ายเอาไว้นะครับ บ๊ายบาย
Rage on that beat, going crazy.